Hyggelig å møte deg.
ยินดีที่ได้พบคุณ
Hallo.
สวัสดี
Hei.
สวัสดี
God morgen.
อรุณสวัสดิ์
God ettermiddag.
สวัสดีตอนบ่าย
God kveld.
สวัสดีตอนเย็น
God natt.
ราตรีสวัสดิ์
Hvordan går det med deg?
คุณเป็นอย่างไรบ้าง
Jeg har det bra.
ฉันสบายดี
Takk.
ขอบคุณ
Tusen takk.
ขอบคุณมาก
Vær så god.
ด้วยความยินดี
Hva heter du?
คุณชื่ออะไร
Jeg er Anna.
ฉันชื่อแอนนา
Hvor er du fra?
คุณมาจากที่ไหน
Jeg er fra Thailand.
ฉันมาจากประเทศไทย
Ja.
ใช่
Nei.
ไม่
Jeg beklager.
ฉันขอโทษ
Unnskyld.
ขอโทษ
Vær så snill.
กรุณา
Hvor er badet?
ห้องน้ำอยู่ที่ไหน
Kan jeg sitte her?
ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหม
Gratulerer.
ขอแสดงความยินดี
Ha det.
ลาก่อน